สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับสติ๊กเกอร์นะครับ ช็อกโก คอยน์ มิลค์ช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตนมรูปเหรียญนะจ๊ะสาเหตุที่ซื้อมานะครับเพราะตรงนี้เลยนะจ๊ะกับที่มันเป็นรูปลายนะครับก็เลยว่าเฮ้ยจะลองชิมนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับราคา 24 บาทนะจ๊ะถ้าเกิดเป็น coin ทั่วไปนะครับมันจะอยู่ราคาที่ 15 บาทนะครับแล้วก็เหรียญตรงเนี้ยมันจะเป็นเฉพาะสีทองนะครับเอ้ยนี่แต่ว่าพอมันเป็นรูปของ coin เนี่ยมีหลายสีมากขึ้นนะจ๊ะนี่หลายสีมากขึ้นนะ จืดจืดจืดอย่างนี้นี่เห็นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่ารสชาติมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดูตามสีเนี่ยสีของ coin จะมีความแตกต่างกันแล้วครับก็คือว่าจะมีสีน้ำเงินนะครับสีชมพูนะครับแล้วก็สีทองแต่ถ้าเกิดเป็นของทั่วไปนะครับเขาจะมีแต่สีทองอย่างเดียวนะจ๊ะโอเคครับเดี๋ยวเราลองแกะกันเลยนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะตึ๊ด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 นี่สังเกตดูดีๆนะนี่เห็นไหมครับมันจะมีรูปเป็ดรูปของนะครับของไอ้ลายอ่ะนะ เดี๋ยวจะดูดีครับว่าเฮ้ยมันจะอร่อยขนาดไหนนะจ๊ะ เฮ้ยอันนี้ค่อนข้างละเอียดนะครับนี่พอแกะเข้ามาเนี่ยข้างนอกเนี่ยนอกจากเป็นรูปเป็ดนะข้างในก็ยังเป็นรูปเป็ดด้วยนะ คือในแง่การพิมพ์ก็ถือว่าละเอียดดีนะครับโอเคคราวนี้ชิมรสชาตินะจ๊ะ ตะแนงตะแนง ดมกลิ่นก่อน กลิ่นก็ช็อกโกแลตทั่วไปนี่แหละครับไม่ต่างกับไอ้สีทองมากนะ พุ่งตรงนะ ถ้าเกิดเทียบกับไอ้สีทองกับ15 บาทเนี่ยใกล้เคียงกันสูงมากนะครับแต่นะครับความแตกต่างคือว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นช็อกโกแลตเกรดดีกว่านะครับแล้วก็หวานน้อยกว่าแค่นั้นเอง นี่ถ้าเกิดเป็นลายเนี่ยก็จะมีนี่ไอ้รูปเห็นไหมรูปกระต่ายมาตรงนี้ด้วยนะครับ พูดตรงนะถ้าใครเพื่อนหลับตากินนะครับ เพื่อนให้เนี่ยประมาณ19 บาท20 บาทนะครับไม่ให้24 บาทแน่นอนนะไม่ให้24 บาทแน่นอนอ่ะแกะออกมาแกะออกมาดึงดึงดึง อร่อยกว่ากันนิดนึง ถ้าจะหลับตาให้คะแนนนะ พุ่งตรงเลยให้19 บาท ความแตกต่าง5 บาทอาจจะเป็นในเรื่องของสีนะครับในเรื่องของแพคเกจจิ้งแล้วก็ในเรื่องของเนี่ยรูปตัวเนี่ยไอ้พวกนี้นี่เขาติดสติกเกอร์ไปด้วยนะ ครับดังนั้นเนี่ยพุ่งตรงเลยว่า อร่อยกว่า15 บาทไหมอย่างแรกนะครับอร่อยกว่า15 บาทไหมแต่ถึง24 บาทไหมไม่ถึงนะจ๊ะแล้วก็ส่วนต่าง5 บาทก็น่าจะมาในนี่ครับไอ้พวกของลิขสิทธิ์อ่ะแล้วก็เรื่องของการติดสติกเกอร์นะครับโอเคครับก็ถือว่าทำใช้ได้อยู่นะครับกับไอ้เนี่ยช็อกโกแลตของลายนะครับโอเคครับทุกการรีวิวคลิปนี้ไปเป็นเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ